คลิปนี้จะพาเพื่อนๆไปตกปลาบ่อเหมาวันกึ่งแข่งขันที่อำเภอพญาเม็งราย วันนี้เทคนิคชิงหลิวระยะประชิด 2.7 กับชั่วโมงน้ำเดือด เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปรับชมกันเลยครับเพื่อนๆ เดินทางเช้าๆแบบนี้นะครับ บรรยากาศดีมากๆครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปตกปลาบ่อเหมาวันกึ่งการแข่งขันที่อำเภอพญาเม็งราย เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าวันนี้ผมจะใช้เทคนิคไหนนะครับในการตกนะครับ แล้วก็จะได้รางวัลหรือปลามากน้อยแค่ไหนไปรับชมกันเลยครับเพื่อนๆ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เหนือเมฆฟิชชิ่งพาเพื่อนๆนะครับ มาบ่อเหมาวันกึ่งแข่งขันนะ วันนี้ก็เป็นเหมาวันนะครับ แล้วก็มีรางวัลด้วยนะครับ วันนี้ทั้งหมด 30 สายเบ็ดนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอพญาเม็งรายนะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับ ก็หมายนี้ก็เป็นหมายของบ่อตกปลาบ้านสวนเจนุชนะครับนะอำเภอพญาเม็งรายนะครับ วันนี้ก็ ค่าคันก็ 650 บาทนะครับ มีรางวัลด้วยนะที่ 1 1,500 บาทนะครับ แล้วก็นำปลากลับบ้านได้เลยนะครับนะหมายนี้วันนี้ 30 สายเบ็ดนะครับนะหมายก็สวยอยู่นะครับนะ จำกัดคันที่ระยะ 4.5 นะเพื่อนๆนะก็เดี๋ยวลุ้นกันนะครับ วันนี้นักกีฬาก็มากัน เต็มเลยนะครับนะ30 สายเบ็ดนะเดี๋ยวลุ้นกันว่า จะเป็นอย่างไรจะมีรางวัลติดไม้ติดมือหรือเปล่า หรือจะได้ปลากลับบ้านมากน้อยเท่าไหร่เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ เพื่อนๆตัวนี้ก็เซตอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับนะก็เปิดหัวด้วยระยะ 2.7 นะครับนะก็เป็นลักษณะงาน balance แตะนะ2ตะขอนะแตะ1ขอหน้างอ1นะก็วันนี้ให้ตกเป็น2ตะขอได้นะครับ โอ้เหมานะเก็บปลาให้ไวครับนะ2ตะขอลองดูก่อน แล้วก็เซต 4.5 งานลอยไว้ด้วยนะ36 ก็เซตเป็น balance แตะนะครับเซตไว้ 3 ระยะคันวันนี้จำกัดระยะคันที่ 4.5 นะ ก็เริ่มตก 7:30 ครับเดี๋ยวเรามาผสมเหยื่อกันเลย ผสมเหยื่อวันนี้ บ่อนี้เป็นเน้นเป็นเกมปลานิลนะครับนะเป็นปลานิลนะแต่จะมีตะเพียนที่สกด้วยนะ ป่าปลายนะก็ตัวนี้ครับให้เกรดปลารวมเหนือเมฆ1ซองครึ่งกิโลใส่ไปเลย หัวเชื้อชิปนะขาดไม่ได้ครับทุกหมายต้องใช้1กำมือ นี่คืออัตราส่วนที่ผมใช้นะ สร้างกลิ่นที่แตกต่างกับหัวชิป ครับ แดงเหนือเมฆนะวันนี้นักกีฬาค่อนข้างแน่นนะครับ30 สายก็ ต้องเร่งกินหน่อย สู้ๆกันหน่อยครับสู้กันหน่อย เร่งกินนะ ก็ ชิปจะได้ความหอมและการแตกตัวนะครับนะส่วนแดงเหนือเมฆก็เป็นหัวเชื้อรวมนะก็ ตับกุ้งนะครับตัวนี้ก็เพิ่มความคาวนะหัวเชื้อน้ำนะ แค่นี้ครับ4ตัวเหยื่อหลัก ในการอ่อย ตัวปิดเกมก็ชิ้นเกี่ยวนะสำเร็จรูปเหนือเมฆนะ วันนี้เตรียมขนมปังมาด้วยนะเพื่อนๆนะเพราะว่าหมายนี้ มีตะเพียนยี่สกนะเผื่อได้เปลี่ยนเกมนะ ต้องเตรียมไว้ด้วยนะครับวันนี้ก็เหยื่อโอเพ่นนะครับ ก็ ใช้เหยื่อสดได้นะแต่ผมไม่ได้เตรียมมานะ เพราะว่าปลาที่ เอามาปล่อยนะส่วนใหญ่ก็เขาเลี้ยงเป็นหัวอาหารอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าก็เหยื่อสดช่วยได้นะแต่ว่า เราไม่ได้เตรียมมา ก็ไม่เป็นไรใช้เหยื่อก็ได้แค่นี้ก็ได้นะ นี่ เป็นผงแบบนี้ครับแตกตัวได้ไวนะเป็นตัวอ่อยนะ ไว้ก่อนเดี๋ยวมาทำตัวปิดเกม ตัวปิดเกมก็ชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะ ตัวนี้ผสมน้ำใช้ได้เลยนะครับอัตราส่วน1:1นะเหยื่อ1น้ำ1นะครับ ใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มนะ ตัวนี้หน่อยนึงเพิ่มความคาวให้ชิ้นเกี่ยวนะ ก็เร่งกินผสมน้ำก่อนนะ อัตราส่วนเหยื่อ1น้ำ1นะ ตัวเหยื่อก็จะ สร้างใยขึ้นมานะครับนะตัวนี้ไม่ต้องผสมอะไรเพิ่มก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าใครมีหัวเชื้อเป็นหัวเชื้อน้ำต่างๆก็ผสมได้นะ ตัวเหยื่อก็จะสร้างใยขึ้นมาประมาณแบบนี้ จับตัวตะขอได้ดีขึ้นนะ ก็เวลาปลานิลเข้ากินนะครับปลานิลมันเป็นปลาที่มีฟันนะตัวนี้เหนียวๆแบบนี้นะถ้าติดฟันปลาแล้วปลามันจะดูดเข้าดูดออกนะ ทุ่นมีอาการก็วัดสวนได้เลยนะ สำเร็จรูปครับตัวนี้ นี่ ไป ลุยกัน รอเวลานะ ก็ขนมปังก็ตัวนี้ฮะ ปั่นขาวขอบนะ ชิ้นเกี่ยวก็ใช้เป็น ฟาร์มเฮาส์ฮอกไกโดสองตัว ใช้คู่กับเขียวเหนือเมฆนะตัวนี้นะ ตัวนี้ก็เดี๋ยวรองานลอยก่อนนะครับว่าจะ มีตัวหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยขนมปังเนี่ยไว้ทีหลังนะ เป็นตัวแก้เกมอีกตัวหนึ่ง ประมาณนี้ครับเพื่อน ลุ้นกันลุ้นกัน รอเวลา ไป ก็เริ่มก่อนอ่อยก่อนครับ
เริ่มลงเบ็ดกันเลยครับเพื่อนๆ 7:30 ตามเวลานะครับผมก็จะเริ่มจากการอ่อยเหยื่อผงก่อนนะครับสัก 2-3 เหยื่อนะครับนะเพื่อเป็นตัวเรียกฝูงปลานะครับเทคนิคที่ผมจะใช้วันนี้นะครับก็เป็นชิงหลิวระยะประชิดนะครับ
3-4 เหยื่อนะ
2.7 นะครับตกในลักษณะตกตึกนะครับตกปลายคันนะครับจะไม่ตกเต็มระยะนะครับเพราะว่าหมายนี้นะครับลักษณะพื้นบ่อจะเป็นลักษณะตกท้องช้างนะครับริมขอบบ่อจนถึงกลางบ่อเนี่ยจะเป็นลักษณะลาดเอียงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะตั้งทุ่นไว้ค่อนข้างสูงนะครับวันนี้ใช้เทคนิค
เริ่มกันเลยเริ่มกันเลย
balance แตะนะครับแตะ1ขอหน้างอ1ขอนะก็ตั้งทุ่นกับตะกั่วไว้ที่7ข้อสีนะครับเพื่อจะ ให้ สามารถเป็น balance แตะได้นะครับ เพราะว่าพื้นบ่อไม่เท่ากันนะครับนะจะตก 6 ตก 5 ตก 4 ตก 3 ตก 2 ได้หมดนะครับนะเพราะว่าเราตั้งทุ่นไว้ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าพื้นบ่อไม่เท่ากันนะครับ เทคนิคนี้ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะเพื่อนๆนะก็อ่อยเหยื่อไป 2-3 เหยื่อนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ใส่ตัวชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆได้เลยนะครับ เดี๋ยวก็รอปลาเข้านะครับนะ ก็วันนี้นักกีฬาทั้งหมด 30 สายเบ็ดนะครับ ก็ไม่แน่นมากนะเพื่อนๆนะ ก็นั่งห่างกันประมาณ 2 เมตรครึ่งนะครับนะอ่อยเหยื่อไปไม่นานนะครับ มีอาการทุ่นนะครับ วัดสวนนะครับ แต้มแรกแหกหมานมาแล้วครับเพื่อนๆ หมายนี้มีชั่วโมงน้ำเดือดแน่นอนนะครับ ดูจากอาการแล้วนะครับ เพื่อนด้านข้างก็มีการเก็บปลากันแล้วนะครับ แต้มแรกของผมมาแล้วนะครับ หมายนี้นะครับปล่อยปลานิลนะครับไซส์ 5-6 ขีดนะครับ เพิ่มอีก 250 โลนะครับ ก็ถ้ามีชั่วโมงน้ำเดือดแบบนี้นะครับ เราก็ต้องรีบเก็บปลาให้ไวนะครับ
แต้มแรกมาแล้วครับเพื่อนๆแต้มแรกแหกหมาน
250 โลนะครับกับ 30 คนนะครับก็ วันนี้ลุ้นกันว่าจะถึง 10 กิโลหรือเปล่านะครับ ตั้งเป้าไว้ 10 กิโลก็ถือว่ารอดตัวแล้วนะครับ วันนี้นะ ในการตกปลาชั่วโมงน้ำเดือดนะครับ เพื่อนๆควรจะอ่อยเหยื่อผงไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อเป็นการเลี้ยงฝูงนะครับ ให้อยู่ในจุดที่เราอ่อยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ การวัดนะครับควรจะวัดในจังหวะที่แม่นยำที่สุดนะครับ ไม่ให้ปลาหลุดนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำปลาหลุดไปสักตัวเนี่ย มันอาจจะพาฝูงหนีไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นการตั้งตกนะครับ ต้องตั้งตกให้เสถียรนะครับ แล้วก็วัดให้แม่นยำนะครับ จัดมาอีกหนึ่งแต้มนะครับ เป็นปลานิลนะครับไซส์สวยๆเลยนะครับกับชั่วโมงน้ำเดือดนะครับ ในช่องของผมนะครับจะมีวิธีการตั้งตกนะครับ ชุดสายหน้าในลักษณะงานต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ ผมเคยทำไว้นะครับ เพื่อนๆก็ลองย้อนไปดูในคลิปเก่าๆได้นะครับ จะมีทั้งที่ผมไปทำที่บ่อตกปลานะครับ จะมีอาการทุ่นให้ได้รับชมนะครับ แล้วก็ทั้งที่ทำในลักษณะงานตู้แก้วนะครับ ให้เห็นชุดสายหน้าในลักษณะงานต่างๆนะครับ ผมทำไว้ร่วมๆกว่า 30 กว่าชุดสายหน้านะครับ ทั้งงานบ่อเหมาบ่อแข่งนะครับ จะมีงานสปิวเข้ามาร่วมด้วยนะครับ จัดมาอีกหนึ่งแต้มนะครับกับปลาชั่วโมงน้ำเดือดนะครับ ไม้นี้นะครับได้ปลาทูนะครับนะติดมา 2 ตัวนะครับ แต่ขาดไป 1 ตัวนะครับตะขอยาวนะครับที่เป็นลักษณะหน้างอขาดไปนะครับ ก็จะเหลือตะขอสั้นที่เป็นลักษณะงาน balance แตะนะครับ แบบนี้ก็ไม่ต้องมัดเพิ่มนะครับ ตกเป็นตะขอเดียวได้เลยนะ เป็นลักษณะงาน balance แตะไปเลยนะครับ ก็ชั่วโมงน้ำเดือดนะครับ ต้องทำเวลานะครับ สายขาดผมจะไม่มัดใหม่นะครับนะ ข้อดีของการตก 2 ตะขอนะครับ ถ้าขาดไป1นะครับ ก็สามารถตกได้เลยนะครับ ไม่ต้องมัดตะขอเพิ่มนะครับนะ ตอนนี้ก็กลายเป็น balance แตะขอเดียวนะครับ ตกต่อได้เลยครับกับชั่วโมงน้ำเดือดนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูอาการทุ่นกันชัดๆนะครับกับงานชั่วโมงน้ำเดือดนะครับ ผมตกในลักษณะตกตึกนะครับ ตกปลายคันนะครับ ไม่เต็มระยะนะครับ ตั้งทุ่นกับตะกั่วไว้ที่ 7 ข้อสีนะครับ เพราะว่าพื้นบ่อตกท้องช้างนะครับ ไม่เท่ากันนะครับนะตก 5 ตก 4 แบบนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ มีอาการครับลงปุ๊บมีอาการเลยนะ ตอกจมแบบนี้นะครับ ชิงจังหวะวัดได้เลยนะครับ กับงาน balance แตะนะครับนะ ตั้งทุ่นสูงๆแบบนี้นะครับ 2 ข้อ 3 ข้อนะครับ ถ้าตอกจมชิงจังหวะวัดได้เลยนะครับนะ ตัวนี้ก็ปลานิลไซส์สวยๆครับ มาดูกันชัดๆอีกทีนะครับ ลักษณะงานตกตึกนะครับ ตกปลายคันนะครับ หมายนี้นะครับตั้งทุ่นไว้สูงนะครับ ตั้งไว้7ข้อสีนะครับ เพราะว่าพื้นบ่อนะครับ พื้นบ่อมีความลาดเอียงที่ไม่เท่ากันนะครับ ตั้งทุ่นสูงๆหน่อยนะครับ ลงปุ๊บมีอาการเลยนะครับ ตั้งทุ่นกับตะกั่วไว้7ข้อสีนะครับ ตอนตกนะครับ ตก 6 5 4 3 2 1 ตกได้หมดนะครับ เพราะว่าเป็นลักษณะงาน balance แตะ 100% นะครับ ตอก2ข้อแบบนี้นะครับ ชิงจังหวะวัดได้เลยนะครับ เต็มปากนะเพื่อนๆนะ
โอ้คันนี้งานเข้าเลยลืมเลย
ปลานิลนะครับไซส์สวยๆชั่วโมงน้ำเดือดนะครับ กับงานบ่อเหมานะครับ ชั่วโมงน้ำเดือดนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงนะครับ จนถึง 1 ชั่วโมงนะครับ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเก็บปลาให้ได้มากที่สุดให้ได้ไวที่สุดนะครับ ก็เคยมีอยู่นะครับที่เคยเจอแบบชั่วโมงน้ำเดือดนะครับ กินครึ่งวันนะครับ กินทั้งวันนะครับ ก็เคยเจออยู่นะครับ แต่ มีน้อยมากๆนะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ชั่วโมงน้ำเดือดนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ถึง 1 ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสทองตรงนี้นะครับ เราต้องเก็บปลาให้ได้มากที่สุดนะครับ เพื่อหาให้รอดตัวนะครับ กับค่าคันเบ็ดนะครับ วันนี้ค่าคันเบ็ด650 บาทนะครับ มีการแข่งขันด้วยนะครับ ก็เริ่มตกตอน7:30นะครับ เริ่มชั่งปลานะครับตอน8โมงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในครึ่งชั่วโมงแรกเนี่ยผมจะเก็บปลาอย่างเดียวนะครับ ให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็วันนี้นะครับผมตั้งเป้าหมายไว้นะครับว่าต้องได้ปลานะครับสัก 10 กิโลนะครับ ถึงจะ รอดตัวนะครับกับงานบ่อเหมาในวันนี้นะครับ เพราะว่าราคาค่าคันก็อยู่ที่650 บาทนะครับ แล้วก็ลุ้นรางวัลเอาทีหลังเอานะครับ ก็ภาคเช้าแบบนี้เนี่ยผมจะเก็บปลาให้ได้มากที่สุดก่อนนะครับนะ ก็ถ้าได้ 10 กิโลนะครับ ก็ถือว่ารอดตัวนะครับ จัดมาอีก1แต้มนะเพื่อนๆนะ ก็ปลานิลนะครับ เก็บไว้เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมน่าจะได้ร่วมๆ10 กว่าแล้วนะครับ 10 กว่าหางนะ ก็หมายนี้ปลาไซส์อยู่ประมาณ 5-6 ขีดนะครับ สัก 20 ตัว ผมคิดว่าน่าจะถึง 10 โลนะ ก็ถือว่ารอดตัวแล้วนะครับ ชั่วโมงน้ำเดือดเก็บปลาให้ได้มากที่สุดครับเพื่อนๆมาดูอาการทุ่นชัดๆกันอีกทีนะครับ กับชั่วโมงน้ำเดือดนะครับนะ ลงปุ๊บนะครับ มีอาการตอกๆเลยนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็8โมงเช้าแล้วนะครับ สามารถชั่งปลาได้แล้วนะเพื่อนๆนะ ตอกแบบนี้นะครับ จัดมาอีก1แต้มตัวนี้ต้องไปชั่งไว้ก่อนนะครับนะ เพราะว่าตอนนี้ ปลาชั่วโมงน้ำเดือดนะครับ
สะบัดลงสะบัดลง
ก็ครบ
ไม่เอา
ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับนะ
ใหญ่ครับ
แต่ก็ยังกินอยู่นะครับ แต่ก็เริ่มช้าลงนะครับ เริ่มอืดลงนะ ตัวนี้นะครับดูไซส์ครับโอ้โหเลยไปนิดนึงนะครับ
ใหญ่อยู่
วันนี้เล่นกันที่ไซส์ 0.55 นะครับนะ
นี่
ก็เล่นกันที่ 5-5 นะครับ ก็ตัวนี้ก็ใหญ่ไปนะครับ 0.58 นะครับ เลยไป 3 กิกนะ จัดมาอีก1แต้มนะครับนะ กับ ชั่วโมงน้ำเดือดนะครับ ที่ชั่งปลาได้ด้วยนะครับนะ
ตัวใหญ่กันนี่เอาไปฟ้องเปิ้น
ก็ปลาเริ่มอืดลงแล้วนะครับนะ ตอนนี้นะครับ ก็ใครได้จั่วปลาขึ้นมานะครับ ก็สามารถนำไปชั่งไว้ก่อนนะครับก็ผมยังชั่งไม่โดนนะครับ ชั่งไปแล้วหลายตัวนะเพื่อนๆนะ ก็ไม่โดนนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นตัวนี้กันครับเพื่อนๆ ปึ๊บ
ป้า
0.59
ไงละเก่า
ใหญ่กว่าตะกี้
เอออ่อนยังน้อยว่ะ
ปลาตัวนี้นะครับก็ยังใหญ่ไปนะครับยังชั่งปลาไม่โดนเลยนะครับเพื่อนๆนะสำหรับผมนะก็วันนี้นะครับเหยื่อของทางช่องทำงานดีมากๆนะครับชั่วโมงน้ำเดือดนะครับของคนอื่นเขาเริ่มเงียบกันแล้วนะครับแต่ของผมก็ลงปุ๊บยังพอมีอาการอยู่นะครับนะก็มาดูกันอีกทีนะครับนะลงปุ๊บตอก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 แบบนี้นะครับ3ข้อสีนะครับชิงจังหวะวัดได้เลยนะครับก็มีตัวอีกแล้วนะครับตัวนี้ก็ได้ชั่งอีกแล้วนะเดี๋ยวไปดูกันครับว่าวันนี้จะชั่งปลาโดนหรือเปล่านะครับเพื่อนๆ
เอา
พิจารณาดีๆนะครับ
55โอ้โห
โอ้ 0.51 จุดเก้าของครับนะ
ปลาตัวนี้นะครับเพื่อนๆไม่ทันนะครับนะ
เออ
0.51 นะครับผมได้นะตอนนี้รั้งท้ายอยู่ที่
จ้ะ
0.52 นะครับนะวันนี้มีอยู่3รางวัลนะครับที่1ที่2ที่3นะเล่นกัน 0.55 นะครับวันนี้มีเต็มเข็มไปแล้วนะครับ1ตัวนะครับผมยังชั่งปลาไม่โดนนะครับแต่ก็เก็บปลาได้เยอะแล้วนะครับร่วมๆเกือบๆ20แล้วนะครับเกือบรอดตัวแล้วนะครับก็ชั่วโมงน้ำเดือดนะครับตอนนี้ผ่านไป40นาทีนะครับก็ยังกินอยู่นะครับนะปลาตัวนี้นะครับน่าจะใหญ่เกินไปนะครับจะไม่ไปชั่งนะครับเก็บดีกว่านะครับจะได้ไม่เสียเวลากับปลาชั่วโมงน้ำเดือดนะก็ผมไปชั่งหลายตัวแล้วนะครับทรงประมาณนี้เนี่ยเกือบ6ขีดนะครับเลย ปลาไซส์ที่เราเล่นกันนะครับเราเล่นกัน 0.55 นะเพื่อนๆ
สถานการณ์ตอนนี้นะครับก็เงียบนะครับเริ่มเงียบทั้งบ่อนะครับกินประปายแล้วนะครับนะก็ชั่วโมงน้ำเดือดนะครับในวันนี้ก็มีอยู่ประมาณเกือบ1ชั่วโมงนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับของบ่อเหมาวันนะครับเพราะว่าปลาในวันนี้เนี่ยปล่อย250 โลนะครับก็ทุกคนก็เก็บปลาไปในกระชังแล้วนะครับจำนวนตัวปลาในบ่อก็จะลดลงนะครับการกินของปลาก็จะอืดลงนะครับตามสเต็ปของบ่อเหมาอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้เนี่ยผมน่าจะพอรอดตัวอยู่นะครับน่าจะอยู่ในกระชังร่วมๆ20 หางนะครับก็ตอนนี้นะครับใครที่มีเหยื่อสดก็จะได้เปรียบหน่อยนะครับกุ้งฝอยไส้เดือนนะครับนะก็จะเริ่มกินเป็นลักษณะเหยื่อสดนะครับส่วนการลุ้นรางวัลนะครับก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับวันนี้ตัดสินตอนบ่าย3 โมงนะครับนะก็ลุ้นกันต่อไปว่าจะได้ไซส์ได้เยอะหรือเปล่านะครับส่วนตัวปลานะครับผมคิดว่าวันนี้ผมคุ้มแล้วนะครับน่าจะได้ร่วมๆ10 โลแล้วนะครับถือว่าคุ้มแล้วนะครับนะกับตัวปลานะครับรางวัลเดี๋ยวเราลุ้นกันต่อไปครับเพื่อนๆสถานการณ์ช่วงบ่ายนะครับเงียบเลยนะครับนะไม่มีตัวขึ้นเลยนะครับนะคนที่ได้ปลาก็ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะงานเหยื่อสดนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับก็หลังจากตัดสินนะครับผมก็คงจะกลับเลยนะครับเพราะว่าปลาน่าจะหมดตัวแล้วนะครับกับหมายนี้นะทุกคนก็เก็บปลาเข้ากระชังหมดแล้ววันนี้ก็ถือว่ารอดตัวกับปลาที่ได้อยู่ครับจำนวนปลาที่ได้นะ
งานเพื่อนนะผลงานวันนี้ครับผมเหมานะ
โอ้โหครับปลานิลครับล้วนๆเลยนะครับน่าจะประมาณเกือบ20 หางนะทุกคนนะ สวยงามตามท้องเรื่องครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็หมดเวลาความสนุกแล้วนะครับตอนนี้ก็บ่าย 3 โมงนะครับตัดสินเรียบร้อยแล้วนะวันนี้เรื่องของรางวัลผมไม่ได้สักซองนะครับก็เดินชั่งอยู่นะแต่ปลาไม่เข้าไซส์นะครับปลาเนี่ยกินแค่ชั่วโมงแรกชั่วโมงเดียวนะกินประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะหลังจากนั้นก็ปรับไปนะครับภาค ก่อนเที่ยงจนถึงบ่าย 3ตอนนี้นะครับก็ กินปะไปกินเป็นบางท่านนะครับนะท่านที่ใช้เป็นไส้เดือนนะครับก็จะกินนะส่วนผมก็ไม่มีก็ ยอมรับสภาพนะครับกับบ่อเหมานะวันนี้บ่อค่อนข้างแคบนะครับแล้วก็ปลาน่าจะหมดตัวนะครับเพราะว่า ครึ่งชั่วโมงแรกนะกินจัดมากๆนะวันนี้ก็ผลงานพอรอดตัวนะครับเดี๋ยวมาดูผลงานนะครับวันนี้นะ นี่ครับ พอได้มันนะครับนะ ก็วันนี้น่าจะ10 กว่าหางนะครับนะเกือบ20นะ ก็ พอได้มันครับกับหมาย บ่อตกปลาบ้านสวนนะเจ๊พรนะครับนะก็พอได้มันครับเพื่อนๆนะวันนี้สินค้าของทางช่องทำงานได้ดีมากๆนะไม่ว่าจะเป็นตัวเหยื่อแล้วก็ตัวทุ่นนะครับนะถ้าเพื่อนๆสนใจสินค้าก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับสินค้าผมวางจำหน่ายนะก็เพื่อนๆเดี๋ยว ติดตามดูนะครับคลิปนะเทคนิคที่ผมใช้ในวันนี้นะครับผมจะพูดไว้ในคลิปนะก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเหนือเมฆ Fishing Channel ไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันแมตช์หน้านะครับนะสวัสดีครับ โอเค มาเดี๋ยวขายแล้วครับขาย คืนครับขายคืน
ถ่ายลูกคนก็
เอาออกกันเลยมาได้อะจะไทยกะตัวจะไทยลงกันล่ะถ้าไทยก็ลงอ่ะ ให้มันจ่ายกัน ถึงกระบะเช้านี่ถึงอ่ะ
ใครไปเจ้าเนี่ย 1 2 3 ไปบ่าย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 19 20 21โอ้21 22ตัวก็ปลาลิม23อยู่แล้วโอ้ได้สาวป่าอยู่แล้วนี่ ตกเลย
ตายนี่ไง
ไปยัง ออกเลย มันจะตาย
ผลงานวันนี้นะครับก็ได้ทั้งหมด 23 แต้มนะครับนะก่อนนี้ก็ขายคืนบ่อนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเก็บไว้กินสัก 3-4 ตัวก็พอนะครับนะวันนี้ก็ถือว่ารอดตัวนะครับกับบ่อเหมาวันไม่มันได้ไงนะครับที่บ่อตกปลาเจนุชนะครับบ้านสวนเจนุชนะครับเพื่อนๆลาไปก่อนครับ